สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กับการ วายสายนะครับ สายไฟโซนิกนะครับ เป็นชุดสายไฟใหม่นะครับ รถนี่เป็น Honda Sonic นะครับ แต่ปีน่าจะไม่เกินปี003นะครับ เป็นโซนิกเก่านะครับเก็บสายไฟหมดทั้งคันนะครับ เดี๋ยวไปไล่ดูเลยครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนทั้งมัดนะครับ อันนี้เป็นสต็อปเบรก มันติดปัญหาตรงที่ว่านะครับ สายไฟเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ ผมงมอยู่ประมาณ3วันนะครับ สายไฟเนี่ยมันไม่ใช่สายไฟแท้นะครับ เป็นสายไฟที่สั่งมาจาก Lazada นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ600กว่าบาทนะครับ600 ถึง 800กว่าบาทนะผมก็ไม่แน่ใจอันนี้ลูกค้าซื้อมาเองนะครับ ไม่ใช่ผมเป็นคนสั่งนะครับ ถ้าผมสั่งเองเนี่ยผมจะสั่งแท้เท่านั้นนะครับ แล้วปัญหามันติดตรงที่นะครับ ติดตรงที่ คือเสียบประกอบหมดทั้งคันนะครับ ประกอบหมดทั้งคันนะครับ พอเปิดกุญแจเนี่ยครับ เปิดสวิตช์กุญแจแบบนี้นะครับ แล้วก็กดแตรนะครับ เนี่ย กดแตรแบบนี้นะครับ ตัวแผ่นชาร์จเนี่ยครับ มันจะร้อนนะครับ ร้อนมากเลยครับ แล้วคือเหตุการณ์แบบนี้ผมยังไม่เคยเจอเลยครับ คือ ถ้าไม่บีบแตรนะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ ไฟใช้ได้ปกตินะครับ แต่พอบีบแตรปุ๊บ พอใช้ไฟอะครับ เนี่ยมันจะร้อน แผ่นชาร์จมันจะร้อนนะครับ ร้อนเกือบไหม้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นชาร์จเทียมนะครับ แล้วทีนี้ครับ ผมก็เลยหาสาเหตุนะครับ จน จะผ่าสายไฟอยู่แล้วนะครับ จะผ่าสายไฟดูนะครับ ก็เลยบอก คิดในใจเขาจำขั้วมาผิดหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยไปหา แผ่นชาร์จนะครับ อีกรุ่นหนึ่ง เป็นแผ่นชาร์จของ Nova d a t นะครับ แล้วเอามาเสียบ เนี่ยครับ หายนะครับ อันนี้ที่ว่า ต้องกลับนะครับ เพราะแผ่นชาร์จมันไม่ใช่ของโซนิกนะครับ มันเป็นของแดดนะครับ คือคนขายเขาก็ไม่รู้นะครับว่า แผ่นชาร์จเป็นของรุ่นอะไรเขาแค่ใส่ของมาให้ครบแค่นั้นนะครับ คนที่ทำก็ต้องเอามาไล่เองนะครับ เนี่ยครับ ผมก็เลยสลับขั้วปลั๊กดูครับ แล้วขั้วลูกศรมันจะอยู่ข้างใน เนี่ยผมก็เลยเสียบกลับอย่างนี้ แต่กว่าจะเจอแบบนี้นะครับ3วันเต็มๆนะครับ3วัน ในที่สุดก็แก้ปัญหาได้นะครับ อันนี้คือปลั๊กกล่อง สายดินสายกาว พันเซอร์ แล้วก็คอยหัวเทียนนะครับ อันนี้คือพูดตามที่ผมเข้าใจนะครับ ฟิวขาดหมดไปเป็นเข่งนะครับ กว่าจะเจอสาเหตุนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ โอ้ ยากเอาเรื่องเลยครับ แต่พอเรารู้แล้วทีหลังเราก็ แก้ไขได้ง่ายนะครับ อันนี้เก็บหมดทั้งคันนะครับ ระบบไฟติดหมดทุกจุดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยไฟเลี้ยว ข้างขวานะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ อันนี้ข้างซ้ายนะครับ ติดหมดนะครับ เนี่ยดูครับ ไฟหน้าไฟหลังสต็อปเบรกนะครับ ติดทุกจุดนะครับ เดี๋ยวดูสต็อปเบรก นี่สต็อปเบรกนะครับ แล้วก็แต่ ติดนะครับ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับไฟหน้าก็ติดนะครับ ไฟหน้าใส่เป็นหลอดซีนอนนะครับ แล้วก็ สายไฟ แท้เทียมนะครับ ดูง่ายๆเลยครับ เทียมนะครับ เส้นมันจะใหญ่นะครับ แต่แท้ติดรถหรือแท้เบิกนะครับ เดี๋ยวผมเทียบขนาดสายให้ดูนะครับ อันที่มีขั้วแบตเตอรี่อยู่เนี่ย คือเป็นสายแท้นะครับ อันนี้คือสายเทียมนะครับ ด้านขวาเป็นสายเทียมดูขนาดเส้นครับ แท้เส้นจะเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ทองแดงเต็มนะครับ ส่วนของเทียมเส้นมันจะใหญ่นะครับแล้วสีบางเส้นนะครับ มันอาจจะไม่ตรง ก็ได้นะครับ แล้วเพื่อนผมที่เป็นช่างด้วยกันเนี่ย เคยเจอนะครับ เอาสายเนี่ย สายบวกนะครับ สายบวก เหมือนบวกเส้นสีแดงเนี่ยครับ ไปจ้ำเข้าลบนะครับ ในมัดนะครับ สายไหม้หมดเลยครับ อันนี้คือพูดถึงสายเทียมนะครับ สายแท้คือจบนะครับ สายเบิกเนี่ย เส้นมันจะเล็กนิดเดียวนะครับ เนี่ยครับ นี่คือพูดเอาตามที่ผมเข้าใจนะครับ อาจจะพูดวนไปวนมาก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เบิกใหม่นะครับ เบิกใหม่ อันนี้มันมีสต็อป สายนะครับ พอต่อเสร็จนะครับ มันจะเหลือ2เส้นเนี่ย แล้วผมก็ไปหาข้อมูลมา มันเป็นสต็อปคลัตช์นะครับ เขาเรียกสต็อปคลัตช์ คือกำคลัตช์เนี่ยครับ กำคลัตช์ ถ้าไม่กำคลัตช์นะครับ มันจะสตาร์ทเครื่องรถไม่ได้นะครับ มันก็เลยต้องกำคลัตช์นะครับ แต่มันจะมีในรถบางรุ่นนะครับ แต่นี่เขาน่าจะทำเผื่อมานะครับ โซนิกไม่ต้องใช้นะครับ คันนี้ก็มีเปลี่ยนโช้คหน้าใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลโช้ค แล้วก็เดี๋ยวยังระบบน้ำนะครับย้ายหม้อน้ำย้ายตำแหน่งหม้อน้ำนะครับ แล้วก็มีชุดสี นี่ไอ stop ไอรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับขออภัยครับรีเลย์ไฟเลี้ยวเร็วนะครับ ไฟเลี้ยวปรับระดับนะครับ ถ้าถามว่ามันใช้ได้ไหมนะครับสายไฟ Lazada นะครับมันก็ใช้ได้นะครับแต่จะให้สู้ของแท้มันสู้ไม่ได้นะครับ ทั้งคุณภาพและก็อายุการใช้งานนะครับแต่สำหรับคนที่งบน้อยก็ใช้ได้อยู่นะครับ เนี่ยที่ผมอยากจะบอกก็คือเนี่ยผมหาสาเหตุอยู่3วันนะครับพอบีบแตรแล้วมันร้อนแผ่นชาร์จมันร้อนนะครับ เนี่ยครับ จับสลับขั้วแบบนี้นะครับ นี่แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับมันต้องใช้แบตนะครับ เนี่ยจับสลับขั้ว พลิกหน้าหลังนะครับ จบครับ แล้วถ้าบางคนเช็คนะครับ ว่ามัน ใช้ได้เลยไหม ให้เปิดเนี่ยครับเปิดในกล่องฟิวส์นะครับแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วก็เขี่ยดูนะครับถ้าตอนติดเครื่องแล้วมาเขี่ยแบบนี้นะครับแสดงว่าแผ่นชาร์จทำงานนะครับถ้ามันขึ้นประกายไฟนะ นี่ก็มีแปลงเบรกหลังนะครับ ก็เป็นงานเก็บนะครับงบเจ้าของเปิดมาก็ประมาณ 3-4 พันนะครับของบางชิ้นเขาก็ซื้อมาเองนะครับ เดี๋ยวท่อเนี่ยก็มี ทำใหม่นะครับ ทำไส้แล้วก็อัดยายแก้วใหม่นะครับ ท่อเป็นของ กูมาใช้นะครับ นอกนั้นก็ มีปั๊มนะครับซ้ายขวาเป็นเมมโบนะครับ เนี่ยปลั๊กข้างหน้านะครับก็เสียบลงที่เดิมได้เลยนะครับ ถ้าสายเหลือไม่ต้องงงนะครับเมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับว่ามันเป็นสายสต็อปคลัตช์นะครับ เนี่ยครับ นี่สายสวิตช์แจนะครับ stop เบรกอ๋อแล้วบางคนนะครับไปหาตัว stop เบรกไอตัว stop เบรกเนี่ยครับมันเสียนะครับ แล้วก็หาซื้อไม่ได้เนี่ยของเก่า หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับที่ติดมานะครับ เนี่ยที่ติดมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้ มันหาซื้อแบบนี้หาซื้อไม่ได้นะครับแถวบ้านผมนะครับหาซื้อไม่ได้นะ ผมก็เลยที่ร้านนะผมจะมีตัวนี้อยู่แล้วก็ ลองเอามาเทียบดูนะครับ สรุปมันเหมือนกันนะครับมันต่างกันแค่รูปลักษณ์นะครับ พวกจุดตำแหน่งยึดน็อตกับจุดล็อกนะครับเหมือนกันนะครับใส่กันได้นะครับ ใส่กันได้ต่อสายได้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ โอเคครับหากใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือไม่ก็ทักเฟซมาได้นะครับถ้าหากว่า คำตอบผมตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับแต่ถ้าบอกว่า ไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับ เดี๋ยวบางสิ่งบางอย่างถ้าไม่รู้ก็จะไปหาข้อมูลมาให้นะครับแล้วก็จะทำคลิปใหม่บอกนะครับ โอเคครับจบงานครับเดี๋ยววันนี้ส่งงานครับโซนิกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไม่ได้ทำคลิปลงนานนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังเข้ามาดูคลิปอยู่นะครับขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม